เหรียญแบบนี้ราคาหลักพัน ดูด่วนอย่าเผลอใช้ไม่งั้นจะเสียดายทีหลังนะครับ
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยและสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา ประกาศรับซื้อรวมไปถึงให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเหรียญแบบนี้นะครับว่ามีราคาสูงถึงหลักพันอย่าเผลอใช้นะครับไม่งั้นท่านอาจจะเสียดายได้ในภายหลังถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมได้เลยนะครับเหรียญนี้ก็ไม่มีอะไรครับดูง่ายๆนะครับหลายคนเข้าใจแล้วแต่มีคนมากกว่านั้นที่ไม่เข้าใจนะครับขออภัยพูดใหม่นะครับมีบางคนพอเข้าใจแล้วแต่มีอีกหลายคนที่ไม่เข้าใจสักทีนะครับก็ไม่เป็นไรผมก็สอนไปเรื่อยๆนะครับคนไม่เข้าใจก็สอนไปเรื่อยๆนะครับอ่ะให้ดูอีกที เห็นไหมครับอีกทีก็ได้ นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ1บาทพระเศียรตรงนะครับเหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วนะครับบล็อกพระเศียรตรงนะครับเหรียญเนี้ย ถ้าใครมีเหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วบล็อกพระเศียรตรงนะครับส่งรูปมาขายได้ที่ทาง Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลทางร้านยินดีรับซื้อนะครับสภาพสวยๆที่ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาหลักพันเลยนะครับแต่ว่าถ้าผ่านการใช้งานเนี่ยก็ราคาตามสภาพนะครับเหรียญพระเศียรตรงดูยังไงดูนะครับ ผมจะพลิกจากด้านหน้าไปด้านหลังนะพลิกข้างนะครับพลิกข้างแบบนี้ ดูนะครับโอเค แล้วผมจะพลิกจากด้านหลังไปด้านหน้านะครับ โอเค ขอบของเหรียญต้องเป็นเนื้อเดียวกันนะครับต้องเป็นพิมพ์ปั๊ม error coin มาจากเหรียญกองกระสาบนะครับไม่ใช่เอา2เหรียญไปเจียประกบติดกันไม่ใช่นะครับอันนี้คือ error coin แท้จากกองกระสาบจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าดูในกระจกจะชัดครับก็คือพระเศียรตั้งขึ้นเห็นไหมครับด้านก้อยก็หันขึ้นเหมือนกันเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพระเศียรหันขึ้นนะครับ ด้านก้อยก็หันขึ้นเหมือนกันเห็นไหมครับถ้าใครมีเหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วบล็อกพระเศียรตรงนะครับส่งรูปมาขายได้เลยครับที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลนะครับ www.facebook.com/mahamongkol2456 นะครับย้ำนะครับเหรียญนี้รับซื้อจริงๆนะครับใครมีส่งรูปมาขายได้เลยนะครับ แต่มันก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่ชอบพูดว่าเอ้ยพี่ผมมีเหรียญพระเศียรตรงแต่เป็นแบบนี้นะ นี่นะครับเพื่อนๆฟังนะครับเหรียญด้านขวามือของผมเขาเรียกในภาษานักสะสมว่าเหรียญ10บาทกาญจนาภิเษกปีพ.ศ.
2539 นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตจำนวนมากนะครับเป็นร้อยล้านเหรียญเลยก็ว่าได้นะครับดูดีๆนะครับด้านหลังมันจะไม่เหมือนกันนะครับเหรียญนี้จะมีขนาดตั้งแต่ราคา25 สตางค์1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาทแล้วก็มีมากกว่านั้นเดี๋ยวผมจะมาให้ความรู้ในคลิปอื่นๆนะครับเหรียญเนี้ย มีตั้งแต่25 สตางค์50 สตางค์1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาทนะครับมีหลายคนส่งมาหาผมบอกพี่ผมมีเหรียญ1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท 25 สตางค์50 สตางค์เสียนตรงเต็มเลยรับไหมครับแต่ด้านหลังเป็นช้าง2เชือกตรงกลางเป็นตราแบบนี้ข้างล่างเป็นตราเลข50แบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญกาญจนาภิเษกฟังนะครับทุกคนคนที่ส่งมาแล้วก็ฟังด้วยนะครับดูนะครับ ถ้าผมพลิกจากด้านหลังไปด้านหน้า ผมพลิกจากด้านหน้าไปด้านหลัง เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรตรงปกติอยู่แล้วครับผมให้ความรู้ก่อนนะเหรียญด้านซ้ายมือของผมเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนมีการใช้หมุนเวียนในระบบ นะครับก็คือเขาเรียกว่าเหรียญกระสาบหมุนเวียนส่วนเหรียญด้านขวามือของผมนะครับเป็นเหรียญกระสาบที่เขาเรียกภาษานักสะสมว่าเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับ เหรียญกาญจนาเนี่ยหลายคนก็จะโต้แย้งแล้วว่าเอ้ยพี่ไอเหรียญอย่างนี้มันใช้ในตลาดมันจะเรียกว่าเหรียญที่ระลึกได้ไงถ้าน้องๆลองไปซื้อหนังสือเหรียญกระสาบดูนะครับลองเปิดเว็บไซต์ก็ได้นะครับไม่ต้องใช้เงินนะครับ เหรียญอย่างเงี้ยจริงๆเขาเรียกว่าเหรียญกระสาบที่ระลึกแต่จำนวนการผลิตเยอะมากๆครับจำนวนการผลิตหลักพันเหรียญได้นะครับก็เลย มีการนำมาใช้ในตลาดหมุนเวียนด้วยดังนั้นเนี่ยน้องๆหลายคนก็จะงงนะครับพี่ๆหรือป้าๆลุงๆหลายคนก็งงนะครับบอกเอ้ยผมมีเหรียญอย่างเงี้ยเสียงตรงอ่ะรับซื้อไหมผมบอกแทบทุกคลิปเลยนะครับว่าเหรียญกาญจนาแบบเนี้ยด้านหน้าเป็น ในหลวงหันหน้าตรงเนี่ยนะครับขออภัยนะครับอาจจะไม่ชำนาญคำราชาศัพท์มากนะครับ หันพระพักตรงนะครับอันนี้ ในหลวง หันพระพักข้างนะครับคือไม่เหมือนกันแล้วเห็นไหมดูดีๆนะครับ ด้านหน้าก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับด้านหลังดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นอันนี้เป็นวัดพระแก้วอันนี้เป็นตาช้างนะครับฟังอีกครั้งนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกบล็อกพระเศียรตรงแบบนี้ผมยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับราคา25 สตางค์50 สตางค์1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาทผมไม่เคยประกาศรับซื้อนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกถ้าจะมีราคาแพงต้องเป็นบล็อกพระเศียรกลับเท่านั้นนะครับ ก็เราพูดภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลยว่าถ้าเหรียญกาญจนาพระเศียรตรงเนี่ยเป็นเหรียญหาง่ายครับไม่ได้มีความ พิเศษพิสดารอะไรเลย นะครับเหรียญที่เรารับซื้อเนี่ยคือเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับเหรียญกระสาบหมุนเวียนโดยปกติจะเป็นพระเศียรกลับอยู่แล้วแต่เหรียญนี้มีความพิเศษคือกลายเป็นเหรียญพระเศียรตรงเมื่อเป็นเหรียญพระเศียรตรงย่อมมีราคาอยู่แล้วนะครับพูดง่ายๆพูดกันตรงๆเลยนะครับคือร้านเรารับซื้อเหรียญหายากนะครับหลายคนก็บอกโหพี่แล้ว ผมจะมีได้ยังไงมีครับน้องๆเชื่อว่าสักวันหนึ่งหลายๆคนอาจจะโตไปต้องได้เจอบ้างนะครับบางคนเจอจากร้านอาหารเจอจากร้านกาแฟเจอจากแอปส่งอาหารต่างๆมากมาย108,900นะครับวันนี้คุณยังไม่เจอไม่ได้หมายความว่าวันข้างหน้าคุณจะไม่เจอนะครับบางคนบอกเอ้ยพี่ผมไปดูช่องพี่มาเนี่ยผมได้มาวันนี้เลยเหรียญบาทพระเศียรตรงบ้างเหรียญ5ปี46บ้างอะไรพวกนี้นะครับคนที่ส่งมาขายเหรียญนี้ให้ผมก็ติดตามช่องผมเป็น FC ช่องผมนะบอกเอ้ยพี่ดูให้หน่อยว่าใช่หรือเปล่าก็ใช่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเหรียญมันหายากแต่มันมีจริงนะครับไม่ใช่ว่าผมพูดลอยๆประกาศลอยๆเนี่ยมีจริงนะครับเหรียญ1บาทพระเศียรตรงนะครับหลังต้องเป็นวัดพระแก้วนะครับไม่ใช่ตาช้างสองเชือกถ้าเหรียญอย่างนี้พระเศียรตรงเนี่ยยังไม่ได้รับซื้อนะครับไม่ว่าจะ25สตางค์50สตางค์1บาท2บาท5บาท10บาทหาง่ายครับคือ เล่นกันเป็นถุงนะครับในวงการนักสะสมเขาเล่นกันเป็นถุงครับไม่ได้เล่นกันเป็นเหรียญนะครับเพราะว่าหลายๆร้านเนี่ยร้านดังหลายร้านก็จะเล่นกันเป็นถุงนะครับไม่ได้เล่นกันเป็นเหรียญนะครับดังนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้รับซื้อเหรียญกาญจนาแบบเหรียญเดียวๆนะครับแต่เหรียญอย่างเงี้ย เหรียญกระสาบหมุนเวียนอย่างเงี้ยจะปีไหนก็ได้นะครับหลังวัดพระแก้วนะครับส่งรูปมาขายได้เลย Facebook Fanpage เมตตามหามงคลนะครับหลายคนถามอีกว่าเอ้ยพี่เหรียญปี29ที่พี่รับซื้อต้องเศียรตรงไหมโอ้โหน้องเศียรตรงหลักพันเลยครับเอาไปหลักพันเลยนะครับก็ดังนั้นเนี่ยเหรียญบาทหลังวัดพระแก้วแบบนี้นะครับใครมีส่งรูปมาขายทีครับที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลร้านเราซื้อจริงแน่นอนนะครับขอแค่คุณมีตรงตามเงื่อนไขในวิดีโออย่าดูคลิปจากหน้าปกอย่าอ่านหนังสือจากหน้าปกนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน